สวัสดีครับ FC เกษตรมือใหม่นะครับตอนนี้ก็มาอัปเดตแปลงพันธุ์ ของข้าวหอมสยามนะครับข้าวเจ้าต้นเตี้ยนะครับ ก็ วันนี้ทำการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ แปลงนี้นะครับ พื้นที่ทั้งหมด5ไร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลผลิตนะครับ ตอน ผลผลิตว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ เอาไปชั่งกิโลอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ว่าจะได้ปริมาณอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ใช้เป็นนาหยอดนะครับเนี่ยนะ นาหยอดนะครับ ก็ยังมีน้ำอยู่ แต่ว่าผมไม่ได้กังวลอะไรนะครับสำหรับตัวของ มันจะมีตัวของน้ำหรือว่าไม่มีน้ำนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยแปลงนี้แปลงเดียวผมตอนผมเกี่ยว หอมมะลิ105เนี่ย ซึ่งมันมีปัญหาเนี่ยคือมันล้ม เสียค่าดูดน้ำมันไป7วันเนี่ยประมาณเกือบ 3,000 กว่าบาท แต่ปีนี้ไม่เสีย เพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องของกอข้าวล้มนะครับ ซึ่งก็ประหยัดต้นทุนไป ก็ประมาณ 3,000 บาทนะครับ ดูมาปริมาณการไหลนะครับ ก็ถือว่าไหลดีอยู่ นะครับ ซึ่งก็มี FC เข้ามาติดตามการเก็บเกี่ยวอยู่ นะครับ ก็มีคน นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็สำหรับแปลงนี้นะครับ ก็ใช้รถเกี่ยว แต่รอบแรกผมเอาข้าวไปทิ้งแล้วนะครับ เกี่ยวรอบแรกเอาข้าวไปทิ้งแล้วก็ล้าง ถือว่าล้างรถเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะมาดูว่ามันได้เม็ดพันธุ์เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ แปลงนี้นะครับ ใครที่ซื้อผมไปก็ผมรับประกันให้เลยนะครับว่า ไม่มีเม็ดพันธุ์อื่นปนแน่นอนนะครับ หอมมะลิผมก็ จะรับ จ้างคนมา เกี่ยวเม็ดพันธุ์ออกหมดแล้วนะครับ เกี่ยวเม็ดพันธุ์เนี่ยประมาณ3รอบ นะครับ ซึ่งข้อดีของข้าวพันธุ์หอมสยามเนี่ย เม็ดพันธุ์ของเขานะครับก็ ถือว่าไม่ล้ม ครับไม่ล้มแล้วก็ได้ปริมาณผลผลิตที่เยอะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับแปลงหอมมะลิเมื่อเช้าที่ผมไปเกี่ยวมานะครับ ก็5ไร่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้เยอะกว่า นะครับ เดี๋ยวดูกันครับ เดี๋ยวเอาตอนเย็นมาอัปเดตนะครับ ปริมาณว่าได้ผลมากน้อยเท่าไหร่นะครับ เนี่ยดูนะครับ ก็ยังมี เขียวอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ย เกี่ยวแล้ว นะครับ ก็ยังมีหลงเหลือนะครับ ก็ถือว่าสำหรับผมนะครับ มันตอบโจทย์ กับการที่เราใช้ตัวของ เม็ดพันธุ์นี้ครับส่วนเรื่องว่าที่เราจะ ขายได้ไม่ได้ขายได้ไม่ได้ อันเนี้ย มันไม่ใช่ประเด็นของผมประเด็นของผมคือหาข้าวพันธุ์อะไรก็ได้นะครับที่เป็น ข้าวนาปีไวแสง ที่มี รสนุ่มนะครับกินได้ นะครับ กินได้นะครับแล้วก็ตอบโจทย์ว่าไม่มีปัญหาเรื่องของ ข้าวล้ม นะครับ แล้วก็อย่างนะครับก็ สามารถ ปลูกได้ในพื้นที่นาดอนและนาลุ่มนะครับผมบอกเลยว่าแปลงนี้ ผมใส่ปุ๋ยน้อยไปหน่อยเพราะว่า คนที่เป็นเกจิเรื่องของการทำพันธุ์ข้าวหรือว่าการทำข้าวเนี่ย เขาบอกเลยแปลงนี้ขาดปุ๋ย ก็จริงครับเพราะว่าผมใส่ปุ๋ยเท่ากับหอมมะลิเลย นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นมาอัปเดตอีกทีนะครับว่าเรา จะได้ปริมาณผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่ ครับผม สวัสดีครับ